กันเลย เอาโถกล้องไปอยู่ตรงโน้นอะไรเนี่ย เวทพอยมาเยอะไปไหน
เธอไม่เห็นเหรอ
เห็นในลิสต์อะ
<laughs> ไงล่ะ พี่ตู้ลงเมื่อเช้ามี100 ลูก
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเวทพอย
<laughs> เอาไหมมี100ลูก ถ้าใครเหมา100ลูกนะ จะไปส่งให้เองเลย บอกไม่เอาแล้วกลัว
ลูกค้าตอนแรกก็จะสั่งหรอกพอบอกจะมาส่งเองกลัวเลย
กลัว เออ กลัวตอนที่กลัวที่จะมาส่งเองนี่แหละไม่ได้กลัวอะไรหรอก <laughs> เย็นเย็นพี่ วันนี้งานเยอะมากคุณพี่หนูเพิ่งได้ทานข้าวเช้าเมื่อตะกี้ เนี่ย
ใช่
ลูกชิ้น2ไม้
ตาลายคล้ายจะเป็นลม หรือเป็นไทรอยด์ก็ไม่รู้
ค่ะ
ไม่หรอกฉันว่าเธอ
ไม่กินข้าว
เราก็กินชาเนาะ
เออใช่
ท้องว่าง
เธอดูดิ
โอ้โห มาแล้ว
แรง แรง
แรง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 
พูดได้แค่นี้นะพี่ โอ้ โห
โห เปิดไฟก่อนนะพี่นะ
เฮ้ยโหนะให้พี่แม่เอาไอ้นี่ให้หน่อย เข็ม โป อันนี้ใช่โปวะอ้าวไม่ใช่พี่หยิบผิดตัว <laughs> หยิบผิด คาโก้โอเคมา
เปิดให้มันเบื่อ เบื่อหน้ากันไปเลยนะพี่นะ
พี่ขอเปิดหน่อยเถอะมี100ลูก
ถ้าฉันใส่สีเหลืองน่าจะเด่นนะเธอเนาะ
เธอก็ขับรถชนไง
เออเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยละกัน
เป็นเสื้อสีเหลือง
ความฝัน
เดี๋ยวนะ
บานานาบานานาตัวโอ้ยคนนี้หล่อจังเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ โอ้ยยังหล่อเลยค่ะพี่ อุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่เลยครับ น่าจะไซส์มุกนะเนี่ย
เนี่ย
ไม่เอวแบบมันเล็กมากเลยเนี่ย
อืม
แรงแรง
แรงแรง
พี่หล่อมาก ไม่มีไม่ได้หรอจ้า ไม่มีไม่ได้แล้วนะ คาโก้ตัวนี้หล่อมากอุ้ย
อืม อืม
เฮ้ยเกงอะไรมีซิปสองอันวะ เนี่ย
อืม
เผื่อฉี่อันนึงเนี่ยหรอ
ทรงเท่
แต่หล่อมากเลยอะตัวนี้ดูดิ
ๆน่าจะเป็นแบบงานทหารอะงานแบบ อืม ไป มาค่ะ เฮ้ย หลายตัวอยู่น้องโป น้องโปน้องโป โปมาหลายตัวเลย
เอาทรงเวสปอยใส่ลงมาด้วยเหรอ
มีทั้งเล็บร้อยทั้งคาโก้เลยเนี่ย จะ
ร้อยลูก
ลงใหม่100ลูกค่ะ
ลงใหม่100 ลูกคุณพี่เอาเถอะช่วยซื้อหน่อยนะคะ สินค้าขายดีประจำโกดังเลยนะคุณพี่กางเกงเวสปอยป้ายส้มในตำนาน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  มาจ้าตัวแรกอย่างเท่เลยคุณพี่คาโก้จะบอกเลยว่าป้ายนี้นะคะขายมาเข้าสู่ปีที่5แล้วจ้า โอ้โห ขายไม่ดีจริงไม่ถึงปีที่5นะคุณพี่รุ่นนี้ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆมีหัวผ้าให้ได้ลุ้นกันทุกกระสอบเลยค่ะ บางกระสอบออกเยอะบางกระสอบออกน้อยนะคะโอ้โหดูดิคุณพี่กางเกงเวสปอยใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านใส่ได้ everyday look ขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ งานสวยเลยคุณพี่ อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วจ้านี่บอกแล้วว่า มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะกางเกงคาโก้ต้องลุ้นนะคะคุณพี่บางกระสอบออกมากบางกระสอบออกน้อยหรือบางกระสอบอาจจะไม่มีก็เป็นได้ มาจ้ะอุ้ยคาโก้อีกแล้ว ราคาเดิมเลย 3,700 บาทเท่านั้นนะคะคุณพี่จ๋าลงสดๆใหม่ๆ100กระสอบโอ้โหมาเยอะไปไหม
อืม
มาเยอะไปไหม
ทรงช่างครับผมน้องแรงทรงช่างครับ
อือหือ
เป็นไงล่ะ
อือหือ
ทรงใหม่ก็จะ
ทรงช่างเลยครับ
สวยๆแบบนี้แหละ
พี่จ๋า ใครรับรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรีไปเลย
แกแกสองตัว
แกบ แกบโอ้โหพี่จ๋า บอกแล้วว่าขายดีจริงๆนะคะ ขายดีจริงไม่จกตาต้องกางเกงเวสปอยป้ายส้มในตำนานของเรานะจ๊ะ สีอย่างเงี้ยแหละพี่ สีเขาจะออกเป็นสีคลุมโทนนะคะ ไซส์ก็จะอยู่ประมาณ 30-40 บวกลบจากงาน US ไซส์จะประมาณนี้เลยนะคะคุณพี่ อุ้ยคาโก้อีกแล้ว ยิ่งใครได้ซัก ใครได้รีดขึ้นมาแล้วก็คุณพี่ สวยนะคะ Dockers นี่ สวยนะสีอย่างเงี้ย สีมิมอลมากเลยอะ
พูดได้ปะทอ
โตมิ
โต
โตมิจ้า
เธอยนไปนู่นเลย
โตมิจ้า
เก
อีกแล้วเหรอ แกบ
<laughs> โอ้ยเธอฉันแบบ
เอาแต่เราเรียน เราเรียนเสียง
เรียน
เราเรียนสำเนียงพี่เม่ไง เน่แกบ อุ้ย3ตัวแล้วนะ พี่จ๋า ลงใหม่อะก็รีวิวอีก ลงมาเช้านี้ โอ้โหย เอาดิพี่ สีเสื้อสีกางเกงอันไหนสดกว่ากัน อุ้ย หัวจะปวดเด้
เนี่ยพี่ดูสวยๆเลย
อุ้ย ไปห้อย ไปห้อยจ้า ทรงสวยๆแบบนี้เลยคุณพี่
รับรีวิวส่งฟรี
ฟรีซ่า ไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะ กระสอบรีวิวเนี้ย
ใครซื้อ20ลูก30ลูก50ลูกเหมาทักมา
ทักมาจ้า
มีของอยู่ลูกค้าเพิ่งลง
ป้ายนี้เขามีของเด็ดนะพี่
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ
วันนี้เธอไม่ได้ใส่
วันนี้ฉันไม่ได้ใส่มา
วันนี้ใส่เกงสเวตเตอร์ อุ๊ย H&M หมดกัน เสียระบบหมดเลย
ประมาณ100ตัวนะคะ
อุ๊ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วซ่า แก pronunciation แบบแย่มากนะ
เนี่ยพี่ทรงสวยๆนะขายง่ายๆขายสบายๆต้นทุนถูกๆเอ้ย เมื่อวานเราไม่ได้มาทำงาน ลืมแล้วเนี่ยเธอรู้ปะ
เฮ้ย อะไรเมื่อวานเรามาทำงานไหม
ลืมแล้ว มาฉันมา
ฮะเล ไม่มาเห็นไหม
พี่มาแล้วเลย
พี่จะทำนะ
พี่มา เพราะว่าลูกค้า บอกเอาของด่วน10ลูก
เอ
เออเอาเร็วๆเหอะ โอ้
อ่ะอุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อย
เอา
เออ ไม่เอาเห็นไหม
โอ้โห
สีสวยมากเลยอะ
ใครรับมาเลยจ้ะ
เออก็มาสิ
ส่งฟรีได้ทุกตัวนะพี่นะ
มา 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 ลีลา มาติดมันจะอุ้มอ่ะ
อืม
ดูน้องเลย
อุ้ยมีด้วยเหรอเนี่ย
อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
ลาคลอด
ลาคลอด
กี่เดือนแล้วอ่ะ
<laughs> ลาคลอดค่ะ
มา
พี่ ต้องงี้แหละพี่ ลาคลอดนะคะเดี๋ยวมาไปก่อน ลาคลอด
ใกล้แล้วพี่น่าจะ8 เดือน
นะ
ปลายห้อยโอ้โหนี่แยกไม่ออกเลยนะของกับคนอันไหนสวยกว่ากัน
โอ้โห
เหลือจะเชื่อ
อุ้ยคุณพี่หัวเราะเลยเห็นไหม พี่ดูแล้วกันว่าไหนสวยกว่ากันนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์กันติ๊ง
โอ้โห สงสารลูกค้าเลย มานะมานะพี่ ลงใหม่เมื่อเช้านะเนี่ย
เฮ้ย พี่เร็วๆหนูหาเงินไปฉีดโบท็อกซ์ก่อนหน้าหนูใหญ่มากเลย
โอ้ย ถ้าเธอหน้าใหญ่ฉันไม่ กะละมังเหรอฮะ
ทำงานทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะพี่นะหาเงินไป ฉีดโบท็อกซ์พี่
เธอหน้าใหญ่ฉันก็น่าจะ กะละมังแล้ว
ไม่เถียง
จริงๆ
ไม่เถียง กะละมังหรือโอ่งลาดลีพี่เจน
พี่เจนดูเดี๋ยวเขาหาว่าอะไรรู้ปะ
ฝาปิดโอ่ง
อะไรนะ
ฝาปิดโอ่ง
ฝาปิดโอ่ง
เจนอย่าพูดอย่างนี้ได้ไง
เพราะว่ามันจะใหญ่กว่าโอ่ง
อ๋อเออว่ะเนาะ
หน้าเราก็คือ
เฮ้ย
VG
น้องรวย
เดี๋ยวเราไปแต่งเอาในแอปเอา
ใช่
เออ
จริงๆเราจะสวยแค่ไหนก็ได้นะพี่ถ้าเรามีแอป่ดีอะ
ใช ไม่ต้องห่วงหรอก แล้วพี่เนาะ
แต่วิดีโอมันจะใส่แอปไม่ได้อะดิดูแขน
เหมยไงเหมย
หันข้างก่อนนิดนึง
เหมยไง
นี่ไลฟ์สดนะเหมยไม่ได้ดิ
<laughs>
ลูกค้าเห็นความจริงหมดเลยอะว่าเป็นยังไงอะ
ไม่เป็นไรหรอกเรา สวยธรรมชาติ
ลงโทษ
ลูกค้ามาเห็นฉันฉันไม่เห็นเป็นไรเลย
วิ่งไปหยิบแมสไม่ทัน
เขาไม่กลัว <laughs> เขาบอกโอ้โห
น่ากลัวเขาบอกไปดีกว่าน่ากลัว
เนาะพี่เจนเนาะ ลูกค้ามาเจอเราไม่เห็นเป็นไรเมื่อเช้าลุงคุยยาวเลย
ใช่เหรอถามว่าใช่คนนี้เหรอไม่ใช่เหรอ
ลุงกับป้าบอกเนี่ยเห็นทุกวันเลยดูทุกวันเลยขอบคุณมากนะคะที่ดูหนู
<laughs> ไม่น่าดูเลยเปลืองเน็ต
อ๋อไม่ใช่
ลุงบอกไม่น่าดูเลยเปลืองเน็ต
บอกว่าเนี่ยดูทุกวันเลย ดูไลฟ์สดทุกวันเลย
ลุงก็บอกว่าขอบคุณนะที่ทำให้ลุงสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนเลย
พี่เจ
กลัวฮะน่ากลัว
ลุงว่าอาจจะตกใจนิดนึงนะที่เจอหน้าตา ของจริง
อุ้ยผ้าดีมากเลยอ่ะพี่ตัวนี้ผ้าดีมากเลยอ่ะ ดูป้ายข้างหลัง เหมือนป้ายหนังวินเทจไหมทุกคนมันเขียนว่า1961อ่ะอุ้ยแต่ผ้าดีมากเลยค่ะ
ผ้าแคนวาสป่ะ
หนูว่ารู้ว่าผ้าดีมาก
ไปรับมานะพี่นะ วันนี้มาได้แค่คลิปเดียวเพราะว่างาน เยอะมากวันนี้ เมื่อกี้ลูกค้าก็เพิ่งจะ เนี่ยหน้าร้าน ลูกค้าหน้าร้านอีกอะไรอีกโอ้ มาได้หนึ่งคลิป
อุ้ยหนูเอาแกงส้มมาพี่เจนใส่ตู้เย็นยัง
ใส่เมื่อกี้อะ ถุงใหญ่มากเลยไม่รู้มันพอง
ไม่รู้ว่ามัน
มันพองเปล่าวะ
พองมาจาก ที่ร้านหรือว่า มาพองที่นี่
เออพี่ว่าน่าจะพองที่นี่ละแดดร้อน
3,700คุณพี่ส่งฟรีรีวิวนะเอานะเนี่ยดูดิสวยๆเลย
เอาเถอะพี่เชื่อหนู
เอาแล้วพี่เอานะเอา
ช่วยหนูซื้อหน่อยของหนูลงเยอะมากเลย
ต้องเอานะพี่นะ ลงของไว้แล้วก็ปิดร้านเปิดร้านลงอีก
เปิดแล้วลงอีก
พี่เร็วๆเลย
ขายไม่ทันละ
ขายไม่ทันนะพี่นะ
เรื่องของเรื่องเนี้ย
ลงไว้400ลูกเนี่ย3วันเนี้ย ไม่เอาไม่ได้นะ
ไม่เอานี่ไอ้นี่ให้หน่อย สวยนั่นน่ะ
ได้ นี่อุ้ยแต่เจอบ่อยพี่
อันนี้ค่ะที่บอก
ท่อเนี้ยเจอบ่อย
ใช่ปะ
โอ้โหมาอีกแล้วจ้าแรง นี่คาโก้จ้า
มีให้รู้
ทุกกระสอบ ตัวนี้ H&M นี่ตัวนี้เป็นขานี่นะขาเดฟสวยจัง เอานะพี่เกงเวทปอยเนี่ย
ขายดีเนอะเธอขายทุกวันเลย
ขายดีมาก ที่รีวิวบ่อยอ่ะเพราะว่าของลงเยอะของลงเสร็จวันนี้ของลงอีกตู้มาอีกพี่จ๋า100กระสอบเบาๆ
น้องโค คาโก้น้องโคครับผม มีคาโก้ให้ลุ้น นะลูกค้านะ
ต้องลุ้นนะคะพวกคาโก้น่ะคุณพี่ถ้าไม่อยากลุ้นน่ะซื้อกระสอบคาโก้ล้วนนะ แต่ถ้าเวทปอยต้องลุ้นนะจ๊ะ มีมากมีน้อยมีไม่มีแล้วแต่กระสอบเด้อ เด้อจ้า
สีดำสวยเนาะสีดำแบบดำเลยเนาะ
ใส่ทำงานเธอ
ดำแบบดำสนิทเลย สีสวย
เป็นเบอร์2นะคุณพี่ ไปคลีนกันนะ อย่าลืมเอาไปคลีนก่อนที่จะขายนะคะคุณพี่เพื่อเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเนาะ แค่ตรงนั้นก็ กำไรแล้วว่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว พวกนี้ขายเลไปเลย50 บาท เอาแค่ตรงนั้นพอ Jogger มาพี่จ๋ามา มาจ้า มา อุ้ยตัวนี้สวย เป็นขาจำด้วยค่ะ อุ้ยแล้วเป็นคาโก้อะพี่แพงนะแบบเนี้ย เธอคาโก้ อย่าลืมซักรีดแล้วมันจะสวยนะคะคุณพี่มันจะเห็นแบบ เห็นสภาพ เห็นทรงที่ชัดเจน มันจะได้สะอาดมากขึ้นนะคะ
บางคนก็ซักรีดนะ
ใช่ ถ้าซักมันจะใหม่ขึ้นไงคุณพี่พวกเนี้ย มันเป็นมือสองไง ถ้าเรายิ่งซักมันจะได้ยิ่งสวยนะคะ เราไปดูกันเลยจ้า อุ๊ย ปากไม่แดงแรงไม่มีเดินคุณพี่ ไปนะเอานะ ตึ๊ด สวยๆเลย อ่ะ ใครเอารีวิวแจ้งได้เลยนะคะคุณพี่จ๋า ได้ทุกตัวส่งฟรีไปเลยจ้า โหดูดิ เฮ้ยพรมาแล้ว คุณพี่จ๋ากางเกงเวสปอยชายป้ายส้มในตำนานของเรานะจ๊ะ มีคาโก้ให้ลุ้นใครไม่อยากลุ้นเอารีวิวจ้า อุ้ยเดี๋ยวให้ลูกค้าดู นี่กองใหญ่กองโตจ้ะ เดี๋ยวจะถามว่า เอ้ยทำไมมันไลฟ์ทุกวันเลยเว้ย พี่ของมันลงเยอะค่ะ นี่ลงอีกเมื่อเช้านะ ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลย